สายลับกกกอก บทความของคุณวีระหลงสมบุญ สายลับกกกอก เป็นเรื่องปกติที่คดีอุ้มน้องดัง ย่อมมีสายลับปะปนอยู่ในกกกอก เพื่อจับพิรุธหาคนทำผิด ทั้งเจ้าหน้าที่ นักข่าวบางช่อง ในจำนวนนี้มีนักสืบชาวบ้าน รับงานมา จึงปลอมเป็นผีปากพล่อยเข้ามาหาลุง บอกลุงไม่ได้ทำ จึงเข้าสนิทถึงตัวเร็ว การหาพิรุธลุงไม่พบ เพราะลุงไม่ได้ทำ ราวสองมิถุนายน ท่านรองสุวัฒน์รับคุมคดีอุ้มน้อง ต่อมามียูทูบเบอร์เกิดขึ้นหลายสิบคน มีทั้งดีและไม่ดี คือประเภทปลอมมาหาข่าว ขายข่าว วันที่สองตุลาคม หกสาม ท่านผบตรสุวัฒน์บอกมีหลักฐานเอาผิด คนอุ้ม เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จังหวะนี้พวกรับงาน ปลอมตัว รีบหาวิธีขยับหนี อุตลุด ถึงเดือนธันวาคม ทีวีบางช่อง ตีลุงไม่ยั้ง เพราะกระหยิ่มใจว่าลุงพลโดนจับแน่ หลังเข้าเครื่องจับเท็จรุ่นแรก แต่โดนแย้งเรื่องเครื่องจับเท็จ จึงชะงักไป ต้องจับเท็จรุ่นสอง ฝ่ายคนแกล้ง เอาเรื่องต่างๆมาฟ้องสนุกใหญ่ ตาไม่ลืม แต่จะเอาลุงให้ตาย วันที่ สิบ กุมภาพันธ์ หกสี่ ท่านสุวัฒน์บอก หลักฐานเกินร้อยเปอร์เซ็นต์ ลิ้วล้อรีบกำหนดวันจับชัดเจน แต่แล้วหงายวิดพื้น ยังไม่ลุกเลย จนบัดนี้ฮิ หลังแต้มคูหายหมดสิ้น ทุกวันนี้สายลับในกกกอกยังมีไหม คือลุงไม่ผิด แถมซื่อแบบบ้านนอกจริงๆ ไม่ผิดจึงไม่มีพิรุธอะไร ให้ใครจับได้ สายลับทุกวันนี้ก็แค่สายขายข่าว หาเงินมีน้อยคน ไม่มีพิษภัยต่อลุงป้า เมื่อเช้าลุงพลนั่งกินข้าว รวมกินน้ำ นานครึ่งชั่วโมง ดูอ้วนท้วน คงสบายใจมาก หลายวันก่อน แกะกินหอยแมลงภู่ละเอียดมาก เก็บหมดทุกตัว ไม่เหลือเลยฮิ อ้าว นายพุทธดูไว้ เวลาที่หายไป ของลุง แค่กินข้าว กินหอย อย่างละครึ่งชั่วโมง ยังไม่รวมเข้าส้วม อาบน้ำ แต่งตัว อมรินทร์ทีวีเอ๋ย เคยเสนอข่าวลบลุงป้า ตอนนี้ลุงป้าหลุดสองคดีแล้ว เสนอข่าวดีให้บ้าง ไม่ต้องเขิน ถ้านายพุทธยังอาย ก็ให้จิตดีคนสวยข้างๆ อ่านก็ได้ สวัสดีครับ วีระหลงสมบูรณ์ ขอกราบขอบพระคุณ บทความของคุณวีระหลงสมบุญนะคะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นเกี่ยวกับคลิปนี้ยังไง เม้มมาพูดคุยกันใต้คลิปได้ค่ะ ขอขอบพระคุณที่ติดตามรับชมนะคะ หากมีอะไรอัปเดตจะมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังอีกนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ